ทุกคนครับ ขอโทษนะครับที่ไม่ได้ลงคลิป เป็นเวลานานนาน เพราะว่าช่วงนี้ไม่ว่างเลยอะครับ อีกอย่างฝนตกด้วยไม่ได้ค่อยได้เล่นเล่นเล่นแมปเล่นหน่อยเดียวผมก็หยุดแล้วอะฝนมันตกฟ้ามันร้องอะผมกลัวเนาะ อีกอย่างช่วงนี้ผมวุ่นกับงานด้วยอะงานยุ่ง ต้องขอโทษ FC ทุกคนด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปอะเนาะ ช่วงนี้จะมีทำบ้างก็แต่วิดีโอสั้นอะเป็นบางช่วง มันไม่ได้หมดทั้งคลิปอะครับ ต้องขอโทษ FC ทุกคนด้วยนะ เอาเป็นว่าถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมทำคลิปให้ ยังไงก็ช่วงนี้ก็ดูวิดีโอสั้นไปก่อนเนาะ เพราะมันไม่มีเวลาจริงๆอะครับ ต้องขอโทษที เดี๋ยวถ้ายังไงถ้ามีเวลาแล้วเดี๋ยว รับรองทำให้แน่นอน สัญญาเลย ช่วงนี้ก็จะมีแต่ ไอเนี้ย ไม่ใช่ไฮไลท์ดิ ผมจะทำเป็นวิดีโอสั้นๆอะ จะว่าไฮไลท์มันก็ไม่ใช่ เพราะว่า อย่าง Free Fire อย่างเงี้ยเนาะ ผมก็ไม่ได้ยิงหัวยิงอะไรแบบ ผมก็ เล่น นี่ไงตายห่าแล้ว เล่นไปเรื่อยๆ ผมก็ อัดตัวไปเรื่อยๆอะครับ เพราะว่าผมยิงหัวไม่คมอะเนาะ เราเล่นได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้นอะทุกคน เราไม่ต้องไปแบบว่า เหมือนคนที่เขาเล่นแบบเขาโหดๆเขาเล่นในคอมอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับเขาอะเนาะ เพราะว่าฝีมือมันคนละชั้นกันอยู่แล้วอะ เราเล่นได้แค่ไหนเราก็ยอมรับไป ว่าเรากาก เราก็กากจริงอะ เพราะส่วนมากผมก็ห่วยแตกจริงๆอะ เล่นเกมอะไรผมก็ไม่ค่อยเก่งกับเขาอะ เล่นได้เรื่อยๆ แต่เล่นไม่เก่งอะ เอาเป็นว่า วิดีโอสั้นนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ อ้าวทำไมมันอยู่ข้างบนอย่างเงี้ย เวรแล้วไง เอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ คลิปนี้บอกก่อนไม่ได้ดราม่าไม่ได้อะไรนะ เพราะว่า ไม่มีใครขอหรอกแต่ ไม่มีใครเขาขอหรอกว่าให้ทำคลิปอะแต่ว่าผมบอกไว้ เดี๋ยวเผื่อทุกคน แล้วก็บอกว่า ทำแต่คลิป ทุยพูดผิดพูดถูกทำไมลิ้นมันพันกันวะทำแต่วิดีโอสั้น แล้วทำไมไม่เห็นทำคลิปเลยอ่ะพี่ ก็คือช่วงนี้ไม่ค่อยว่างอะครับ งานมันยุ่งอะเนาะ เดี๋ยวยังไงเอาเป็นว่า ถ้าผมว่างๆเดี๋ยวผมจะทยอยทำลองทำดูแล้วกัน ไม่รู้จะเหมือนเดิมหรือเปล่านะฝีมือ อย่างเล่นโมบายอย่างเงี้ยผมก็โคตรกากเลยอุ้ยอุ้ยเกือบแล้วไหมล่ะ เพราะว่า ตั้งนานแล้วอะเนาะ ส่วนมากเล่น เล่นเล่นก็เล่นไปแบบงั้นอะ ผิวเผิน เล่นเรื่อยๆ แต่ว่าเล่นวันละตาสองตาผมก็หยุดแล้วอะ มันยุ่งกับงานอะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคนเนาะ เดี๋ยววิดีโอมันจะยาวเกินไป มันจะไม่เป็นวิดีโอสั้นแล้วเนี่ยผมว่านะ มันเป็นวิดีโอยาวแล้วมั้ง เอาเป็นว่าเดี๋ยว เราจะไปตายตรงไหนดี ตายตรงนี้เลยแล้วกัน เรียบร้อย บายครับ